โถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา เอาว่าเถอะ
ว่าดังๆว่ายาวว่าสั้นๆหนู
ยังไงอ่ะ
ต่อไปตั้งใจว่าตาม ธรรมนาวาวัง
นะ ลูกอาจจะบอกย่าพูดนะ
ตั้งใจว่าตาม
ตั้งใจว่าตาม
ธรรมนาวาวัง
ธรรมนาวาวัง
โดย โดยพร้อมกันนะ
โดยพร้อมกันนะ
อืมเอาว่าตามทีนี้
พุทโธเมนาโถ
พอ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา
ไม่มีที่พึ่งอื่น
ไม่มีที่พึ่งอื่น
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
คือพระรัตนตรัย
คือพระรัตนตรัย
สาธุ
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 อืม
นะคะขอเองด้วย
ก็ขอเจริญพรท่าน ผู้ช่วยภกาวันทุรีท่านผู้ช่วยเกษดายระวัน คณะครูบุคลากร ในระดับประถม ก็ขอสวัสดีลูกๆที่น่ารักทุกคน เช้าวันนี้วันอังคาร ที่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นสิบสองค่ำ เดือนสิบสอง นี่ก็ใกล้วันสำคัญอีกวันหนึ่ง ของพระพุทธศาสนา คือวันเพ็ญเดือนสิบสอง ที่เราทราบกันดีว่าเป็นวัน ลอยกระทง หรือลอยประทีป เพื่อบูชาสักการะ รอยพระพุทธบาท ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในแม่น้ำ ตลอดถึง คารวะ พระแม่คงคา ที่ เราได้ดื่มได้กินได้ใช้ ซึ่งถือว่าแสดงออกถึงความกตัญญู กตเวทิตาคุณ อย่างที่ลูกๆหลวงพ่อ ได้อธิษฐานไปเมื่อสักครู่นี้นี่ ที่องค์พระบาทสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ที่ทรงพระราชทาน เนื่องในวโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษาในปีนี้ พระองค์ทรงได้พระราชทานธรรมนาวาวัง ซึ่งถือว่า ธรรมนี้ พระราชทานแก่ศาสนิกในพุทธศาสนา ที่เป็นพระสงฆ์นิกรส่วนใหญ่ของประเทศ ได้เข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะอย่างแท้จริง เพราะพระรัตนตรัย ที่เราได้ว่าเมื่อสักครู่นี้ อยู่ในสายเลือดของคนไทย เหมือนกับสถาบันองค์พระมหากษัตริย์ มันเป็นจารีตเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรม หรือที่สำคัญคือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของท่านนายกรัฐมนตรี เพราะชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ต้องอยู่คู่กัน เราจะละเลย ในจารีตประเพณีวัฒนธรรมของไทยไม่ได้ที่คนไทยเราเข้มแข็ง ก็เพราะเรามีวัฒนธรรม คอยเป็นเกราะป้องกัน วัฒนธรรมก็คือคุณงามความดีความรักความสามัคคีความปรองดอง ความสมานฉันท์ โดยเรามีศูนย์รวมก็คือพระพุทธศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ เพราะองค์พระมหากษัตริย์นั้นทรงมีพระคุณ ที่เราจะต้องรำลึกสำนึก ยกขึ้นใส่เกล้าใส่กระหม่อม เพราะเราได้อาศัยผืนแผ่นดินของพระองค์อยู่ ด้วยบารมี ประเทศไทยจึงเย็นศิระเพราะพระบริบาล เพราะพระองค์เป็น องค์พระประมุข เป็นสัญลักษณ์ เป็นตราเป็นยี่ห้อ หนึ่งเดียวในโลก คือประเทศไทย ถ้าพูดถึงไทยแลนด์เนี่ย เขาจะนึกถึงสองอย่าง หนึ่ง คิง คำว่าคิงก็คือพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะล้นเกล้าคิงภูมิพล ที่พระองค์ทรงวางรากฐานความสุข ให้เราพระสงฆ์นิกรชาวไทยนี่เข้มแข็งตลอดระยะเวลาที่พระองค์ครองราชย์เจ็ดสิบปี จนถึงล้นเกล้ารัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สิบ ที่พระองค์ได้มาสืบสานสานต่อต่อยอด พระองค์ได้ทรง ดำเนินตาม รอยเบื้องพระยุคลบาท ของพระบรมชนกนาถที่ได้กระทำไว้ ประการแรกคือต่อสู้กับความยากจนของคนไทย ความยากจนตัวนี้แหละ ที่เราท่านทั้งหลายนี่ โดยเฉพาะคนไทยในยุคปัจจุบันนี่ เห็นแก่ลาภสักการะ เห็น แก่เงินทอง เห็นแก่ความมักง่าย ตกเป็นทาสของความโลภ เพราะขาดที่พึ่ง คำว่าที่พึ่งก็คือสติ เมื่อสติมาปัญญาก็จะเกิด เราจะได้ไม่ตกเป็นทาสของความโลภ ที่คนไทยโดนหลอกโดยกลุ่มมิจฉาชีพต่างๆ ไม่ว่ายุคใดสมัยใดหนึ่ง ก็เพราะความอยาก ความอยากได้ อยากมีโดยที่ไม่ทำงาน อย่าลืมว่างานก็คือเงิน ถ้าเราทำงานเราได้เงินถือว่าเป็นอาชีพที่สุจริต ส่วนอาชีพใด โดยเฉพาะ อาชีพที่ไม่ได้ลงแรงไม่ได้ทำงานแต่ร่ำรวย นั้นเขาเรียกว่ามิจฉาชีพ เป็นอาชีพที่ไม่ยั่งยืนและไม่มั่นคง อย่าลืมว่าประเทศไทยเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวาอารักษ์โดยเฉพาะสมมุติเทพคือองค์พระมหากษัตริย์ ประเทศไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ทางด้านคุณธรรมและศีลธรรม พระองค์มหากษัตริย์ของเราเป็นผู้ให้ พระองค์ทรงอยู่ภายใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาคือทศพิธราชธรรม ใครผู้ใดผู้หนึ่งที่มาอาศัยผืนแผ่นดินนี้นี่ มาทำไม่ดีมิร้ายกับพระสงฆ์นิกรชาวไทยแล้วคนคนนั้นก็จะชิบหาย วายวอด ติดคุกติดตาราง ท้ายที่สุดแล้วนี่ สิ่งสำคัญก็คือคุณธรรม เพราะฉะนั้นลูกๆของหลวงพ่อก็ดีครูก็ดีนักเรียนก็ดี อะไรก็ตามที่มันผิดศีลผิดธรรมนั่นก็คือผิดกฎหมายของประเทศ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ภายใต้คุณธรรม คุณธรรมที่สำคัญก็คือพระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ หลักปฏิบัติก็คือศีลห้า ที่ลูกๆหลวงพ่อว่าทุกวันกล่าวทุกวันน่ะ จะเป็นภูมิคุ้มกันลูก หลักอะไรก็ตามถ้าผิดหลักศีลห้าแล้วไม่ยั่งยืนทั้งนั้น เพราะศีลห้าทำให้เราสวยใครอยากสวยบ้าง ใครอยากสวยให้รักษาศีลห้า ถ้าเรารักษาศีลห้านี่ไม่มีอุปสรรคไม่มีอุบัติเหตุเพศภัย คนที่ผิดศีลเป็นไงในวัดในวาผิดศีลก็ชิบหายนะสิ เกิดอุบัติเหตุเมาแล้วขับ ตายเยอะแยะตามท้องถนนก็เพราะอะไรเพราะผิดศีลห้า แม้แต่เราอยู่ในวัดเราก็ต้องรักษาศีลห้าให้ได้ ไม่เบียดเบียนใครไม่ทำร้ายใคร ไม่อิจฉาริษยาไม่อาฆาตพยาบาทจองเวร สิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกัน ทำให้ลูกๆหลวงพ่อแข็งแรง เพราะลูกๆอย่าผิดศีลห้า อย่าลักของเขา อย่าผิดศีล กาเม เราไม่มีสิทธิ์โดยเฉพาะเราเป็นเด็กเราอย่าไปลิไปเริ่มไปลอง อย่าพูดปดมดเท็จให้มีสัจจะ รักษาสัจจะให้ได้ โดยเฉพาะสัจจะต่อตัวเองทำให้ได้ พูดได้ก็ต้องทำได้ ถ้าทำไม่ได้อย่าพูด อย่าให้ความหวัง อย่าสร้างโอกาสโดยคำพูด เราต้องสร้างโอกาสด้วยการทำ โดยเฉพาะวินัยของโรงเรียนนี่ ถือว่าเป็นเกราะป้องกันทั้งครูและนักเรียน เมื่อเราทำหน้าที่ของครู ด้วยดี เราเป็นนักเรียนก็ว่านอนสอนได้ทำหน้าที่เชื่อฟังครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอน สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็น ซอฟต์พาวเวอร์หรือป้องกันเป็นเกราะป้องกันภัย โดยเฉพาะเมื่อเราโตขึ้น ศีลข้อห้าก็คือสุรา สุราทำให้คนไร้สติ ถ้าเราเห็นพ่อเห็นแม่กินสุรา บอกเขา พ่ออยากจนหรืออยากรวย ถ้าพ่ออยากรวยพ่ออย่ากินเหล้า เพราะกินเหล้ามันผิดไปทุกข้อ ฆ่าคนก็ได้ ผิดลูกเมียใครก็ได้ลักของใครก็ได้ หมดเลยทั้งสี่ข้อทั้งบน เพราะฉะนั้นข้อห้าจึงเป็นสำคัญ ถ้าลูกลูกรักพ่อแม่ เห็นพ่อแม่กินเหล้า บอกเลย หลวงปู่บอกว่าถ้ากินเหล้าแล้วเราจะจน พ่ออยากจนหรืออยากรวยแม่อยากจนหรืออยากรวย ถ้าอยากรวยหยุด <laughs> เพราะลูกคือคนสำคัญของครอบครัว ต้องกำกับดูแลพ่อแม่ให้อยู่ในศีลห้าข้อนี้นะ เพราะวันนี้หลวงพ่อก็คงจะถือโอกาสพบลูกๆระดับประถมแค่นี้ นะ เพราะเราจะเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปในภายภาคหน้า เมื่อเราแข็งแรง ครอบครัวเราก็จะแข็งแรง ชุมชนก็จะแข็งแรง ประเทศก็จะแข็งแรงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ต้องขอบคุณลูกๆที่น่ารักตั้งใจฟัง ก็ขอฝากคุณครูว่า ธรรมนาวาวังที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประทาน แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย พระองค์ท่านก็หวังว่า รากที่สำคัญคือเยาวชน เยาวชนจะได้รู้จารีตประเพณีวัฒนธรรม ว่าประเทศไทยเรานั้นมีสามสถาบันหลัก คือชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ สามสิ่งนี้เราอย่าเนรคุณ อย่าเนรคุณชาติ อย่าเนรคุณพระศาสนา อย่าเนรคุณองค์พระมหากษัตริย์ เราต้องมีความกตัญญูกตเวทิตาคุณ ซึ่งเป็นเครื่องหมายของคนดี คนดีวัดกันตรงนี้ วัดที่ความรักพ่อรักแม่รักครูบาอาจารย์ รักหลวงพ่อรักโรงเรียน ความรักนี้แหละจะทำให้เรามีความสุข เราก็มาโรงเรียนด้วยความสุขอยู่กับเพื่อนก็รักเพื่อน นะเราก็จะมีความสุขกับเพื่อนๆรักน้องๆ พี่ป หกก็ต้องรักน้องๆตั้งแต่อนุบาล ไปจนถึงชั้น รักพี่จนถึงชั้นม หก พี่ป ห้าก็ต้องรักพี่ป หกไปถึงมัธยมหกแล้วก็รักน้องตั้งแต่อนุบาล ถ้าเราอยู่กันด้วยความรักความสามัคคี ทุกอย่างไม่มีปัญหา เพราะปัญหาแก้ได้ด้วยความรักเพราะฉะนั้นก็ขอรักลูกหลวงพ่อรักลูกทุกคนเสมอหน้ากัน ไม่เรียกที่รักมักที่ชัง เหมือนดวงอาทิตย์ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวก็เช่นเดียวกันพระองค์ท่านเหมือนดวงอาทิตย์ ทรงรักพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนเท่าเทียมกัน ใครต้องการแสงแดดก็ออกแดด ใครต้องการเข้าร่มก็เข้าร่ม ไม่มีเรียกที่รักมักที่ชัง เพราะฉะนั้นเราอย่าเข้าใจผิด แม้ว่าคนจะมาเสี่ยมมาสอนเรายังไง เราก็อย่าลืมความเป็นคนไทย คือจัตตาโลธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลัง คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน อภิวาทนสีลิสนิจัง เป็นสิ่งสำคัญ เราต้องเคารพ สิทธิส่วนบุคคล แม้เรามีประชาธิปไตยก็จริง แต่เราต้องมีสถาบันในหัวใจ ก็ขอให้ลูกๆหลวงพ่อทุกคน ร่มเย็นเป็นสุขในสัปดาห์นี้ ก็ขอฝากคุณครูธรรมนาวาวังพยายามให้นักเรียนท่องท่องแล้วท่องให้ได้ แล้วก็ให้ว่าพร้อมกันโดยที่ไม่มีผู้นำ เราจะได้เข้าถึงการเจริญภาวนา คำว่าภาวนาก็คือว่าบ่อยๆโดยเฉพาะคนดี เอาวันนี้ร้องเพลงคนดีให้หลวงพ่อฟังหน่อยสักนิดหน่อย เอาพร้อมกันใครจะเป็นต้นเสียงคนดี ใครร้องได้ ยกมือขึ้นคนดี ไหนเอาหนู ยืนขึ้นจ้า เด็กดี ดังๆ เด็กเอ้ย
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่
ปรบมือด้วย
อย่างด้วย
ดังๆ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งรักพุทธศาสนา สองรักษาปฏิบัติ สามช่วยครูอาจารย์สี่วาจานั้นปฏิภาคอ่อนหวาน ห้ายิ้มให้กตัญญู หกเป็นคนรักขนาด เจ็ดต้องขันเสียบสามต้องไม่รักบากบั่นคิดเกียจไม่ค้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะสมกับสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์และสังคมหนึ่งหกธรรมชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาต้องเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
จังได้นั่งคักนั่งแน่นั่งงามอุบาทอุบายแต่บักปอบมึง บักห้านี่ก็นั่งงามงาม
ทดสอบทดสอบอ่าก็ขอขอบเอาขอบคุณพระอาจารย์นะครับเอาเรียนสาธุอีกครั้งนะครับอ่าสาธุเมื่อดีแล้ว นะครับอ่าก็ขอขอบคุณนะครับพระอาจารย์อ่า
สี่สหายนี่ก็มาอยู่นำกันดีแต่
ที่ ไม้คำนะครับโอวาทคำสอนแก่ ลูกๆนะครับอ่าพระอาจารย์ฝากเรื่องอะไรไม่รู้อ่าธรรมะนาวาวังนะครับอ่า พระรัตนตรัยอันประเสริฐนะครับ อ่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เป็นเพื่อนกับเสริฐของเรานะครับที่